การที่พยายามถล่มลุงมาตลอดแต่เผอิญว่า โดนวงแหวนรอบนอกสกัดไว้พยายามกำจัดวงแหวนรอบนอกมาโดยตลอด อาศัย ขี้เปียก อาศัยหมีควาย อาศัยสิบหิ อาศัย ป๋าถุย อาศัยอีกหลายหลายคน ล้มวงแหวนรอบนอกไม่ได้ ตอนหลังทีมงาน ทนาย ก็ใช้ความพยายามล้มวงแหวนรอบนอกก็ล้มไม่ได้ สุดท้าย ใช้ทนายคนล่าสุด ปฏิเสธลุงแล้วตั้งเหตุผลขึ้นพาดพิงถึงวงแหวนรอบนอก ทำไมมันตรงประจวบเหมาะขนาดนี้ เจ้าปู่เสือกรู้ทัน เจ้าปู่เสือกเห็นมองเห็นได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เรามองโดยกว้าง มองโดยกว้างเราไม่มองแคบๆเรามองโดยกว้าง อะไรก็แล้วแต่ เรามองไปที่จุดประสงค์ เหตุผลมันจะมีอีกหลายๆเหตุผล แผนการมันจะมีอีกหลายๆแผนการ แต่ถ้าเรามองที่จุดประสงค์ มองที่เป้าหมายของพวกมันคืออะไร เราก็สามารถมองรู้ถึงแผนการ มองถึง เป้าหมายจุดประสงค์ของมันว่า มันมาในแนวทางเดียวกัน มันเหมือนกับวางแผนมาแบบคล้ายๆกัน ไม่ธรรมดา แต่ยอมรับนะ ยอมรับว่าที่ผ่านมา เจ้าปู่ตั้งชื่อ ให้แต่ละคน ตั้งชื่อนามสมมุติหรือฉายาให้แต่ละคนเนี่ย มันตรงกับสันดาน ตรงกับนิสัยใจคอหรือพฤติกรรมของ คนเหล่านั้น ตั้งชื่อให้สางเขียวอย่างเงี้ย ตั้งชื่อให้สางเน่าอย่างเงี้ย แล้วก็สางผม หรือก็อีกหลายๆคน จนมาครั้งสุดท้าย ตั้งชื่อให้กับ ทะเทเนี่ย ทนายเทเนี่ยหรือทะเทเนี่ย ว่าชื่อ บาทาเฮียมาเกิด พวกท่านคิดว่าเขาจะถูกใจกับชื่อนี้ไหมครับ พวกท่านคิดว่าชื่อนี้เหมาะ กับตัวเขาไหมครับ หรือชื่อต่างๆที่ตั้งให้กับบุคคลเหล่านี้พวกท่านว่าเหมาะไหมครับ คงจะถูกใจสุดๆนะ แม่เข้าใจตั้งชื่อนะ เข้าใจตั้งชื่อ ตั้งให้ฟรีนะไม่ได้คิดตังค์แต่อย่างใด ตั้งให้ฟรีไม่คิดตังค์แต่อย่างใด ถูกใจใช่ไหม ถ้าถูกใจนะครับ ถ้าชอบชื่อบาทานะ บาทาเฮียมาเกิด ไลน์มาบอกกันหน่อย รักนะจุ๊บจุ๊บ